บทที่ 967 การตอบโต้ของดัมเบิลดอร์ จัดพิมพ์โดยบิก นับตั้งแต่ฟัชกลายเป็นรัฐมนตรีกระทรวงเวทมนต์เขาไม่เคยโกรธขนาดนี้มาก่อนไม่ใช่เพราะนิตยสารดีเฟนไกด์คาดการว่าเขาจะถูกมวลชนขับไล่ในปีหน้าแต่เป็นเพราะมีคนพยายามใช้กลาโหมไกด์ผลักเขาออกจากตำแหน่ง โวเดอมอร์ตกลับมาแล้วจริงๆเหรอ ฝัดไม่อยากคุยเรื่องนี้กับใครเลยจริงๆเพราะผลลัพธ์ที่ได้คือโวเดอมอร์ตกลับมาแล้ว เป็นเพียงเรื่องโกหก นี่คือความถูกต้องทางการเมือง หลังจากแสดงความโกรธเคืองใส่ทุกคนที่อยู่ข้างนอกฝัดก็กระแทกประตูห้องทำงานของรัฐมนตรีปิดลง เขาโยนคู่มือการป้องกันที่ยับยุยี่ลงบนพื้นด้วยความโกรธหลังจากเหยียบไป 2-3 ครั้งเขาก็ไม่สามารถคลายความโกรธได้ดังนั้นเขาจึงหยิบนิตยสารขึ้นมาและฉีกออกเป็นชิ้นๆหมายความว่าอย่างไรที่จะมีการแหกคุกครั้งใหญ่ในอัสคาบันและหมายความว่าอย่างไรที่คอร์นีเลียส ฝัดจะถูกมวลชนขับไล่ในปีหน้า ให้ตายเถอะดัมเบิลดอร์บ้าจริงบ้าจริง ฝัดไม่เคยคิดเลยว่าดัมเบิลดอร์จะสู้กลับแบบนี้ เขารู้ดีว่าสมมุติว่าข่าวการกลับมาของโวเดอมอร์ เป็นเรื่องจริงนิตยสารที่อยู่ตรงหน้าเขาก็จะทำให้เขาจนมุมโดยเฉพาะอย่างยิ่งตราบใดที่คำทำนายบางคำข้างต้นเป็นจริงผู้คนก็จะสนใจในสิ่งเหล่านี้ในนิตยสารเชื่อในเนื้อหา มันจะเป็นจริงไหม ฝัดไม่รู้แต่เขาไม่อยากเดิมพันเพราะถ้าเขาแพ้เดิมพันเขาจะต้องถึงวาระจริงๆและบางทีเขาอาจถูกไล่ออกจากตำแหน่งเหมือนที่นิตยสารทำนายไว้ แล้วความเสื่อมเสียก็มา ทั้งหมดนี้เป็นแผนการสมรู้ร่วมคิดของดัมเบิลดอร์ นิตยสารซีเรียสแบล็ก ฝัดจะไม่เชื่อเรื่องไร้สาระแบบนั้นถ้าดัมเบิลดอร์ไม่ควบคุมสถานการณ์ที่อยู่ด้านหลังของเขาซีเรียสแบล็กจะมีสมองพอที่จะทำเช่นนี้หรือไม่ ซีเรียสแบล็กกล้าเผยแพร่สิ่งเหล่านี้โดยไม่ได้รับอนุญาตจากดัมเบิลดอร์ได้อย่างไร มันคือแผนการสมรู้ร่วมคิดของดัมเบิลดอร์อย่างแน่นอน ตอนที่ฝัดระบายความโกรธก็มีคนมาเคาะประตูห้องทำงาน ไม่น่าเชื่อว่าจะมีคนโง่เขลามารบกวนเจ้านายที่โกรธเกรี้ยวของเขาในเวลานี้ ท่านรัฐมนตรีเรายึดได้แล้วเพอร์ซี่มองไปที่ฝัดเหลือบมองเศษนิตยสารดีเฟนไกด์ที่อยู่บนพื้นและรายงานต่ออีกฝ่ายนิตยสารที่ตีพิมพ์ดีเฟนไกด์ล้มเหลวเราพบซีเรียสแบล็กและรีมูสลูปินตามคำอธิบายของร้านค้าโดยรอบพวกเขาไม่ได้ปรากฏในนิตยสารมานานแล้วและค่าเช่าร้านนั้นก็กำลังจะหมดลงเราคิดว่านี่เป็นการไตร่ตรองไว้ล่วงหน้าการโจมตีฉันขอแนะนำให้ปรับซีเรียสแบล็กและรีมัสลูปินและมือปราบมารอาจถูกจับกุมและจำคุกในเรือนจำอัสคาบันเป็นเวลาหลายเดือนเนื่องจากรบกวนความสงบสุข และถูกลงโทษอย่างรุนแรง แค่ไม่กี่เดือนเหรอ ฟัสตะโกนใส่เพอร์ซี่เห็นได้ชัดว่าไม่พอใจกับผลลัพธ์ ใช่อย่างมากก็ไม่กี่เดือน เพอร์ซี่ลดเสียงลงแล้วอธิบายว่าท่านรัฐมนตรีพวกเขาเป็นผู้กระทำผิดครั้งแรกกรมบังคับใช้กฎหมายเวทมนต์กระทรวงเวทมนต์จะไม่พิพากษาลงโทษพวกเขาในความผิดร้ายแรงแม้แต่เบาที่สุดการลงโทษที่เป็นไปได้นั้นเป็นค่าปรับ อย่างไรก็ตามตราบใดที่พวกเขาถูกปรับและหากพวกเขาทำอีกครั้งพวกเขาอาจถูกจำคุกในอัซคาบันเนื่องจากแก้ไขไม่ได้แล้วโลกเวทมนต์ทั้งโลกก็จะสะอาดหมดจด เอาล่ะคุณไปติดต่อกับกรมบังคับใช้กฎหมายเวทมนต์กระทรวงเวทมนต์ในที่สุดฝัดก็เห็นด้วยกับข้อเสนอของเพอร์ซี่แม้ว่าเขาจะต้องการโยนแบล็กและลูปินเข้าไปในเรือนจำอัซคาบันแต่ฝัดก็ไม่รู้สึกโกรธจนเกินไปแม้แต่การขึ้นศาลก็มีแต่ทำให้เขาหัวเราะเยาะเท่านั้น ฉันจำได้ว่ารีมัสลูปินเป็นมนุษย์หมาป่าจู่ๆฝัดก็พูดขึ้นเมื่อเพอร์ซี่หันหลังกลับ ครับท่านรีมัสลูปินเป็นมนุษย์หมาป่าจริงๆและครั้งหนึ่งเขาเคยดำรงตำแหน่งศาสตราจารย์ด้านการป้องกันตัวจากศาสตร์มืดที่ฮอกวอตส์ ส่งข้อความถึง Daily Prophet และขอให้พวกเขาพูดถึงเรื่องนี้กับมนุษย์หมาป่า อย่างไรก็ตามเตือนพวกเขาว่ารีมัสลูปินเคยรับใช้ที่ฮอกวอตส์และให้โดโลเรสวูมอริชมาหาฉัน ฉันจะทำมันทันที เพอร์ซี่จดบางสิ่งที่ฝัดสั่งและรีบออกจากห้องรัฐมนตรี ท่านรัฐมนตรีท่านกำลังตามหาฉันอยู่ใช่ไหม หลังจากนั้นไม่นานเสียงสูงของอัมบริดก็ดังขึ้นนอกห้องทำงานของรัฐมนตรีกระทรวงเวทมนต์ คุณได้อ่านนิตยสารดีเฟนไกด์แล้วหรือยัง ฉันไม่ได้เห็นมัน อย่างไรก็ตามฉันได้ยินข่าวลือที่ไม่ดีมาบ้าง อัมบริดพูดด้วยรอยยิ้มปลอมๆบนใบหน้าของเธอตามความคิดของฝัด ฉันได้ยินมาว่าหนังเรื่องนี้ชื่อรีมัส มนุษย์หมาป่าของลูปินทำนิตยสาร บางทีเราควรต้องการเขาใครจะรู้ว่ามนุษย์หมาป่าเหล่านั้นมีส่วนร่วมในกิจกรรมใต้ดินที่ผิดกฎหมายหรือไม่ รีมัสลูปินเป็นศาสตราจารย์ที่ฮอกวอตส์ ฝัดบอกเป็นนัย โอ้พระเจ้านี่ไม่ใช่ความคิดที่ดี อัมบริดพูดด้วยน้ำเสียงที่เกินจริง พ่อแม่จะต้องไม่มีความสุขอย่างแน่นอน ถ้าพวกเขารู้เรื่องนี้ ไม่มีใครอยากให้ลูกอยู่กับมนุษย์หมาป่า มันอันตรายเกินไป ดัมเบิลดอร์ไม่รับผิดชอบต่อนักเรียนเลย ฉันได้ยินมาว่าเขาแต่งตั้งคนที่มีสายเลือดยักษ์เป็นศาสตราจารย์ด้านการดูแลสัตว์วิเศษ ฉันไม่รู้จริงๆว่าเขาคิดอะไรอยู่ ฝัดยังคงบอกเป็นนัยต่อไป อัมบริดดูเหมือนจะคาดเดาอะไรบางอย่างได้ และพูดด้วยรอยยิ้ม สถานการณ์ปัจจุบันในฮอกวอตส์น่ากังวลจริงๆ ดัมเบิลดอร์ดูเหมือนจะไม่พบผู้สมัครที่เหมาะสมสำหรับศาสตราจารย์ด้านการป้องกันตัวจากศาสตร์มืด ฉันหวังว่าคุณจะเข้ารับตำแหน่งที่ฮอกวอตส์และรักษามาตรฐานการศึกษาที่ตกต่ำของฮอกวอตส์กล่าวถึงจุดประสงค์ของเขาในการตามหาอัมบริดรู้ว่าอัมบริดเป็นคนแบบไหนและเขาก็รู้ด้วยว่าชื่อเสียงของเธอไม่ค่อยดีนัก แต่ตราบใดที่เธอสามารถทำงานของเธอให้สำเร็จได้ดี เธอก็จะเป็นลูกน้องที่ยอดเยี่ยมได้ เมื่อเร็วๆนี้ฝัดพบว่าเขามีคนไม่กี่คนที่ไว้ใจได้ในกระทรวงเวทมนต์ โอ้แน่นอนไม่มีปัญหา อัมบริดเห็นด้วยด้วยรอยยิ้ม อย่างไรก็ตามดัมเบิลดอร์อาจไม่เห็นด้วย ฉันจะบอกเขาเกี่ยวกับเรื่องนี้และเขาจะเห็นด้วย ฝัดพูดอย่างมั่นใจ ในความเป็นจริงกระทรวงเวทมนต์ต้องการตั้งอาจารย์ที่ฮอกวอตส์มานานแล้ว แต่ดัมเบิลดอร์ปฏิเสธอย่างแข็งขันทั้งหมด ครั้งนี้ถือเป็นโอกาสอันดีและเขามั่นใจว่าดัมเบิลดอร์จะประนีประนอม ฉันจะไม่ทำให้คุณผิดหวัง อัมบริดพลยักหน้าแล้วจากไปแน่นอนว่าเธอรู้ว่าฝัดต้องการทำอะไร และนี่ก็เป็นโอกาสที่ดีสำหรับเธอเช่นกัน อัมบริดมองเห็นโอกาสของเธอที่จะปีนขึ้นไป เธอรู้ดีว่าจะทำให้ฝัดพอใจได้อย่างไร จะก้าวขึ้นเป็นหัวหน้ากระทรวงเวทมนต์ได้อย่างไร และจะทำให้ฝัดเชื่อว่าเธอเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่เขาไว้ใจได้ ตราบใดที่เธอได้รับความไว้วางใจจากฝัด เธอก็อยู่ไม่ไกลจากการขึ้นสู่ตำแหน่งระดับสูงในกรมบังคับใช้กฎหมายเวทมนต์ อัมบริดกลายเป็นผู้อำนวยการสำนักงานห้ามการใช้เวทมนต์ก่อนที่เธอจะอายุ 30 ปีและอยู่ในตำแหน่งนี้มาหลายปีดังนั้นเธอจึงไม่ขาดความสามารถ สติปัญญาและวิสัยทัศน์โดยธรรมชาติ เธอรู้ด้วยว่ากระทรวงเวทมนต์ต้องการตั้งหลักที่ฮอกวอตส์มาโดยตลอด 12 กริมโมเพลสสำนักงานใหญ่ของภาคีนกฟีนิกซ์ ซิเรียสและรีมัสกำลังนั่งอยู่ที่โต๊ะเพื่อหารือเกี่ยวกับข่าวใน Daily Prophet ฉบับล่าสุด เนื่องจากการตีพิมพ์ Defense Guide พวกเขาทั้งหมดประสบปัญหาและอาจต้องเผชิญกับค่าปรับจำนวนมาก ฉันรู้ว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้น รีมัสขมวดคิ้วและพูดว่า ฟัดคงโกรธมาก ฉันสงสัยว่านี่จะสร้างปัญหาให้กับดัมเบิลดอร์หรือเปล่า เกี่ยวอะไรกับศาสตราจารย์ดัมเบิลดอร์ จินนี่ถามด้วยความสงสัย ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นตอนนี้ฝัดจะคิดว่ามันเป็นคำยุยงของดัมเบิลดอร์ เอาน่ารีมัสคุณคิดว่าฝัดจะหยุดใส่ร้ายดัมเบิลดอร์แม้ว่าเราจะไม่ทำสิ่งนี้ ไม่สิเขาจะไม่หยุด ถ้าเราไม่ทำอะไรก็ตามนั่นเป็นสัญญาณของความขี้ขลาด เราต้องบอกให้ทุกคนรู้สถานการณ์ปัจจุบันแทนที่จะฝังหัวลงดินเหมือนฝัด ไม่อย่างนั้นพวกเขาจะตายเมื่อมีอันตรายเกิดขึ้น ซิเรียสอ่านรายงานที่เกินจริงใน รายวัน ศาสดา ดูเหมือนจะไม่ได้โกรธแต่อย่างใด แต่ดูเหมือนมันจะเป็นเรื่องจริง บางทีเราควรลองใช้วิธีอื่น หลู่ปิงขมวดคิ้วและเสนอแนะ อย่ากังวลไปรีมัสนี่เป็นเพียงกลอุบายของกระทรวงเวทมนต์ แค่เป็นการข่มขู่เล็กน้อย ซิเรียสพูดเบาๆ โดยไม่ได้จริงจังกับเนื้อหาของ Daily Prophet เลย หลายพันเกลเลียนคุณแน่ใจหรือว่าคุณเขียนถูกต้อง หรือกระทรวงเวทมนต์บ้าไปแล้ว รอนตกใจเมื่อดูข่าวเกี่ยวกับการปิดกั้นหนังสือพิมพ์ Defense Guide และค่าปรับที่สูงลิ่วของซิเรียสและลูปินจะต้องเผชิญ เขาพูดกับซิเรียสด้วยความไม่เชื่อ เท่าที่ฉันรู้ 50 เกลเลียนมันเป็นค่าปรับที่หนักมากอยู่แล้ว สิ่งที่เขียนไว้ตรงนี้คือคุณอาจถูกปรับ ซึ่งหมายความว่าค่าปรับหลายพันแกลลอนเป็นเพียงค่าปรับที่ Daily Prophet สุ่มเดา เฮอร์ไมโอนี่หยิบหนังสือพิมพ์ขึ้นมาอ่านอย่างละเอียดและแก้ไขคำพูดที่ผิดของรอน มีคนเคยบอกฉันว่ากระทรวงเวทมนต์มีความอดทนต่อผู้กระทำผิดครั้งแรกที่ไม่จริงจังมากนัก อย่างน้อยพวกเขาก็จะไม่ลงโทษที่ร้ายแรงเกินไป ซิเรียสอธิบายให้ทุกคนฟังด้วยรอยยิ้ม หรืออีกนัยหนึ่งถึงแม้ว่าเราถูกจับได้แล้วเราจะไม่ถูกลงโทษรุนแรงเกินไป ถ้าถูกปรับ50เกลเลียนก็ไม่เป็นไร ฉันไม่ต้องการเงินจำนวนนี้รีมัส ถ้าถูกจับได้จริงๆแล้วฉันช่วยได้คุณจ่ายค่าปรับล่วงหน้า นั่นไม่ใช่ปัญหา ไม่นั่นล่ะปัญหา เพราะเราไม่ได้ทำผิดกฎหมายเลยฝัดจงใจสร้างปัญหาให้เราเขาแค่อยากใช้พลังของเขาทำให้เรายอมแพ้ เพราะเขากลัว นิตยสารของเราจะส่งเขาลงนรกได้ หลังจากสังเกตเห็นว่าทุกคนกำลังมองข้าม ซิเรียสยักไหล่และพูดว่า อย่างน้อยเราก็ปล่อยให้เขาก้าวลงจากตำแหน่งพร้อมกับชื่อเสียงที่ไม่ดี แล้วเขาจะไม่สามารถเงยหน้าขึ้นได้อีกในชีวิต มันไม่รุนแรงเกินไปเหรอ เฮอร์ไมโอนี่ขมวดคิ้ว เอาน่าเฮอร์ไมโอนี่คุณต้องให้แฮร์รี่ขังคุกในอัสคาบันเพื่อปลุกหรือเปล่า ซิเรียสยิ้มเยาะ อย่าใจดีกับคนผิด ไม่อย่างนั้นคุณอาจจะฆ่าคนอื่นได้ ซิเรียส รีมัสมองซิเรียสอย่างไม่พอใจ ฉันแค่อยากให้เธอทรมานน้อยลงในอนาคต โลกของผู้ใหญ่มันโหดร้ายโดยเฉพาะถ้าไม่มีใครปกป้องเธอ เฮอร์ไมโอนี่จำได้ว่าอัลเบิร์ตพูดอะไรบางอย่างที่คล้ายกัน โดยคิดว่าเขาไร้เดียงสาเกินไป ซิเรียสกล่าวต่อโดยไม่สนใจรูปลักษณ์ภายนอกของผู้อื่น นี่เป็นการต่อสู้ทางการเมืองที่ไม่เท่าเทียมกัน และการต่อสู้ทางการเมืองมักเป็นความตายเสมอไป มันนองเลือดมาก คุณไม่สามารถมีภาพลวงตาใดๆได้ หากคุณสงสารศัตรูคุณกำลังขุดคุ้ย เพื่อตัวคุณเอง หลุมฝังศพ ใช่อาจเป็นอย่างนั้น เฮอร์ไมโอนี่เธอไร้เดียงสาเกินไป เฟร็ดและจอร์จปรากฏตัวขึ้นอย่างไม่รู้ตัว และซิเรียสบอกว่ามันไม่เท่ากัน นั่นเป็นเพราะถึงแม้ฝัดจะแพ้เขาก็จะไม่แย่เกินไปดัมเบิลดอร์จะปล่อยฝัดไปแต่ฝัดจะไม่ทำเขาจะยิ่งโหดร้ายมากขึ้นเท่านั้น และดัมเบิลดอร์จะค่อยๆถูกถอดตำแหน่งส่วนใหญ่ของเขารวมถึงตำแหน่งอาจารย์ใหญ่ด้วย ไม่ว่าจะเป็นเฮอร์ไมโอนี่รอนหรือจินนี่พวกเขาต่างก็ตกใจกับคำพูดเหล่านี้ คำทำนายของอัลเบิร์ต ลูปินถามอย่างไม่แน่ใจ ใช่ จอร์จปลอบใจ นอกจากนี้จริงๆแล้วกระทรวงเวทมนต์ไม่มีความผิดในอาชญากรรมนี้ พวกเขาอาจจะสร้างเรื่องนี้ขึ้นมาเพื่อคุณเมื่อเร็วๆนี้ไม่เช่นนั้นริต้าสกีเตอร์คงจะถูกส่งไปยังเรือนจำอัสคาบันมานานแล้ว คุณรู้ได้ยังไง รอนอดไม่ได้ที่จะถาม หลังจากอยู่กับอัลเบิร์ตมานานฉันก็ถูกเขาชักจูงได้ง่าย แน่นอนว่าเฟร็ดและจอร์จจะไม่บอกว่าพวกเขายังคงติดต่อกับอัลเบิร์ตอยู่ ว่าแต่สถานีโทรทัศน์จะพร้อมเมื่อไหร่ สถานีออกอากาศ รอนเฮอร์ไมโอนี่และจินนี่มองหน้ากันสงสัยว่าพวกเขาต้องการทำอะไร ฉันยังทำงานอยู่ฉันไม่เคยทำอะไรแบบนั้นมาก่อนซีเรียสมองเพื่อนเก่าของเขาแล้วพูดว่าคุณก็มาช่วยด้วยนี่สำคัญมากมันเป็นหนึ่งในช่องทางภายนอกของเรา ตั้งเวลาไว้แล้วเหรอเฟร็ดถามอีกครั้ง คุณจะส่งเสียงผ่านวิทยุเหรออาเธอร์ช่วยคุณนายวีสลีย์นำซุปมาและได้ยินพวกเขาคุยกันเรื่องวิทยุของพ่อมด The Defense Guide ถูกแบนและเราต้องการเสียงใหม่ คุณไม่ควรตีพิมพ์คำทำนายนั้นในนั้น ฝัดกำลังจะบ้าไปแล้วเขาถึงกับปิดนิตยสารของคุณเลยด้วยซ้ำ อาเธอร์รู้สึกว่าฝัดที่หงุดหงิดแบบนี้จะไม่เป็นผลดีกับทุกคน ไม่สำคัญหรอกค่าเช่ากำลังจะหมดลงแล้วและก็ไม่มีอะไรสำคัญในนั้นเราได้ย้ายแท่นพิมพ์ไปแล้วดูเหมือนซีเรียสจะรู้ผลมานานแล้วปากของเขาพูดอย่างมีความสุขและพูดว่าฝัดแน่ใจนะว่านิตยสารจะไม่ได้รับอนุญาตให้ตีพิมพ์แต่ยิ่งเขาแบนมันก็ยิ่งน่าสงสัยถ้าเนื้อหาในคู่มือกลาโหมเป็นเท็จทำไมฝัดถึงแบนล่ะ คุณรู้ไหมว่าผู้คนเคยพูดเรื่องไม่ดีเกี่ยวกับฝัดหรือกระทรวงเวทมนต์มาก่อนมีบทความมากมายแต่ฝัดไม่เคยทำสิ่งนี้เลย ทุกคนเงียบอีกครั้ง ต่อไป คู่มือการป้องกันจะถูกเผยแพร่เป็นการส่วนตัวและเมื่อรวมกับวิทยุกระจายเสียงเราจะสามารถทำให้เสียงของเราเป็นที่รู้จักสู่โลกภายนอกได้อย่างแน่นอนแทนที่จะปล่อยให้ฝัดผูกขาดแง่มุมนี้และหลอกลวงทุกคนต่อไปซีเรียสเสนอแผนต่อไปให้พวกเขาฟังเชื่อเถอะไม่มีใครอยากเป็นหนูที่ข้ามถนนแม้ว่าเราจะชนะพันธมิตรไม่ได้มากกว่านี้ แต่เราก็ยังต้องทำให้คนส่วนใหญ่เป็นกลางหรือเอนเอียงมาทางเราโดยเฉพาะหลังจากมีอะไรเกิดขึ้นพวกเขาจะยินดีรับข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากขึ้นอย่างแน่นอน ไม่ใช่เรื่องไร้สาระใน Daily Prophet แล้วเรากำลังพูดถึงอะไรทางวิทยุล่ะ ลูปินถามด้วยสีหน้านิ่วคิ้วขมวดอย่างเห็นได้ชัดตอนนี้ดัมเบิลดอร์และภาคีนกฟีนิกซ์ต้องการความช่วยเหลือเพิ่มเติมพวกเขาไม่สามารถเผชิญหน้ากับกระทรวงเวทมนต์และผู้เสพความตายเพียงลำพัง ไม่เช่นนั้นจะเกิดหายนะ คุณสามารถพูดคุยเกี่ยวกับการแข่งขันไตรภาคีและการฟื้นคืนชีพของโวลเดอมอร์ตได้เช่นเดียวกับนโยบายบางอย่างของฝัดเช่นการส่งศาสตราจารย์ด้านการป้องกันตัวจากศาสตร์มืดไปที่ฮอกวอตส์หรือเหตุใดบาร์ตี้เคราจึงถูกปิดปากหรือวิธีที่แฮร์รี่กลายเป็นนักรบคนที่สี่ คุณต้องเปลี่ยนเสียงของคุณจอร์จเตือน ทำไม แน่นอนว่าเป็นการหลีกเลี่ยงปัญหาแม้ว่าเราจะไม่กลัวปัญหาแต่อย่างน้อยเราก็ควรหลีกเลี่ยงมันให้มากที่สุด เฟร็ดหยิบขนมออกมา2 ชิ้นจากกระเป๋าของเขาแล้วพูดว่าอย่างไรก็ตามการพัฒนาของเสียงการเปลี่ยนลูกกวาดไม่ค่อยดีนักคุณอยากลองไหม ขนมเปลี่ยนเสียง รอนมองดูขนมในมือของเฟร็ดอย่างสงสัย การกินยาเม็ดหนึ่งจะทำให้เสียงของคุณแหบแห้งและอีกเม็ดหนึ่งจะทำให้เสียงของคุณคมจอร์จแนะนำให้รู้จักกับทั้งสองเม็ดผลที่ตามมาจะใช้เวลาในการฟื้นตัวอาจเป็นวันหรือมากกว่านั้นเราทำไม่ได้หามันให้เจอก่อนวิธีแก้ไขอาจเป็นการขอความช่วยเหลือจากอัลเบิร์ตหลังจากกลับมาโรงเรียน คุณเตรียมตัวมาดีแล้วอาเธอร์มองดูลูกชายจากนั้นจึงมองซิเรียสและลูปินรู้สึกว่าอาจมีบางอย่างที่เขาไม่รู้ ว่าแต่ชานชาลาชื่อ Wizard's Lookout Station คืออะไร การเต้นของหัวใจ10 นาทีซิเรียสกล่าว เหตุใดจึงเรียกว่าการเต้นของหัวใจ10 นาทีรอนถามด้วยความสับสนแม้แต่ลูปินก็ยังสับสนเล็กน้อยที่ไม่ได้บอกอะไรเขาล่วงหน้า เพราะเราคุยกันแค่10 นาทีมันลึกลับมากและเราต้องตั้งรหัสผ่านเพื่อป้องกันไม่ให้คนอื่นได้ยินข่าวทางวิทยุ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าไม่มีใครฟังอาเธอร์ขมวดคิ้วและพูดว่าเขาไม่ได้ออกอากาศโดยหวังว่าจะมีคนได้ยินมากขึ้นใช่ไหม ก็จะมีคนที่ฟังอยู่เสมอคุณสามารถถือเป็นการนินทาได้ใครๆก็ชอบฟังซุบซิบใช่ไหมและการซุบซิบลึกลับสามารถกระตุ้นความสนใจของทุกคนได้ซีเรียสไม่ได้กังวลเลยว่าเขาไม่มีผู้ฟังจินเลนและคุณทั้งคู่ทำงานในกระทรวงเวทมนต์เราสามารถแจ้งข่าวที่น่าสนใจได้เช่นวันนี้ฝัดโกรธอีกครั้งเราจะวิเคราะห์การกระทำของกระทรวงเวทมนต์และวิเคราะห์สถานการณ์ปัจจุบันสำหรับทุกคน จะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วเมื่อความจริงเหล่านี้เป็นจริงผู้คนจะเชื่อในสิ่งที่เราถ่ายทอดมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อผู้ควบคุมวิญญาณหนีออกจากคุกและโลกเวทมนต์ทั้งโลกก็ตกอยู่ในความสับสนนอนหม่านฉันคิดว่าพ่อมดทุกคนในโลกเวทมนต์ของอังกฤษยินดีที่จะเปิดการออกอากาศเพื่อฟังข่าวทางวิทยุของเรา และกระทรวงเวทมนต์ก็ไม่สามารถมาที่นี่และขอให้เราปิดการออกอากาศได้เพราะพวกเขาหาตำแหน่งของเราไม่พบ เฟร็ดและจอร์จมองหน้ากันและพวกเขาก็ได้ยินเงาของใครบางคนในคำพูดของซิเรียส คุณได้ติดต่อกับอัลเบิร์ตหรือเปล่าเฮอร์ไมโอนี่อดไม่ได้ที่จะถามนับตั้งแต่ครั้งสุดท้ายที่เธอได้ยินว่าผู้เสพความตายกำลังมองหาอัลเบิร์ตเฮอร์ไมโอนี่กังวลเล็กน้อยเกี่ยวกับความปลอดภัยของอัลเบิร์ต ไม่เขาควรจะซ่อนตัวอยู่ซิเรียสปลอบใจผู้ชายคนนั้นปกป้องตัวเองได้ดีกว่าใครๆฉันคิดว่าเขาน่าจะซ่อนตัวอยู่ในบ้านหลังหนึ่งที่ได้รับการคุ้มครองจากคำสาปภักดีเขาปลอดภัยมากแม้แต่ดัมเบิลดอร์ฉันก็ทำได้ไม่พบว่าเขาซ่อนอยู่ที่ไหน ผู้รักษาความลับของคำสาปแห่งความจงรักภักดีมิใช่หรือ ทุกคนต่างประหลาดใจเล็กน้อยจุดอ่อนเพียงอย่างเดียวของคำสาปภักดีคือผู้รักษาความลับและไม่ต้องสงสัยเลยว่าดัมเบิลดอร์คือผู้สมัครที่ดีที่สุดสำหรับผู้รักษาความลับ ไม่มีใครรู้ว่าเป็นใครจากข้อมูลของดัมเบิลดอร์จะปลอดภัยกว่าถ้าไม่พบสถานที่เฉพาะและไม่รู้ว่าใครคือผู้รักษาความลับ เขาจะไม่ไปฮอกวอตส์เหรอรอนเลิกคิ้วแล้วพูดว่าแม้ว่าฉันคิดว่าเขาจะไปหรือไม่ก็ตามก็ไม่สำคัญ เขาจะไปโรงเรียนอัลเบิร์ตบอกว่าปีนี้ฮอกวอตส์จะน่าสนใจมาก เฟร็ดกระพริบตาแล้วพูดว่าบางทีมันอาจจะเกี่ยวข้องกับศาสตราจารย์ด้านการป้องกันตัวจากศาสตร์มืดที่กระทรวงเวทมนต์ส่งมา ฟัชวางแผนที่จะส่งคนไปฮอกวอตส์อาเธอร์มองลูกชายของเขาด้วยความประหลาดใจเขายังไม่เคยได้ยินเรื่องนี้ในกระทรวงเวทมนต์ด้วยซ้ำแล้วทำไมพวกเขาถึงทำเหมือนรู้เรื่องนี้แล้ว แน่นอนว่ามันคืออัลเบิร์ตคุณรู้ไหมว่ามันแปลกเฟร็ดเอียงหัวแล้วพูดว่ากันว่าเขาจะเป็นตัวน่ารำคาญ ฉันคิดว่าเธอโชคไม่ดีเลยจอร์จพูดอย่างมีความหมายศาสตราจารย์ด้านการป้องกันตัวจากศาสตร์มืดไม่ใช่ตำแหน่งที่ดีแค่ดูตำแหน่งก่อนหน้านี้ซิมูดี้ถูกจำคุก1 ปีการศึกษาและรีมัสเกือบจะเข้าเรียนในแอสคาบันล็อกฮาร์ตก็หันไปควีเรลเสียชีวิตสมิธหายตัวไปอย่างลึกลับ และมีเพียงศาสตราจารย์บาทเท่านั้นที่รอดมาได้โดยบังเอิญ และเขาลาออกก่อนกำหนดและหนีไปคุณคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคนโชคร้ายในกระทรวงเวทมนต์